สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนี่เลยครับเจ้าโกเบรุ่น10นะครับ ก่อไฟนะครับนี่ก็6 โมงแล้วนะแกยังไม่เลิกอีกนะ นี่ พี่เนน่าทำโอนะครับ นี่ ก่อนอื่นต้องสวัสดีไปยังทีมงานพี่เนนด้วยนะครับ นี่เมื่อวานซืนแกทำอยู่2 ทุ่มนะ กว่าจะเลิกนะ2 ทุ่มกว่าๆนะ นี่เดี๋ยวเรามาดู นี่เลยครับ นี่ จะก่อไฟนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูนี่การทำงาน ของ เจ้ารุ่น10ดีกว่านะ นี่ เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเลยนะส่วนฝั่งนู้นก็ เริ่มสะอาดแล้วนะนี่เกือบเต็มร้อยนะ นี่ ไม่อยากเข้าไปใกล้ๆนะ นี่วันนี้ก็น่าจะเลิกดึกแน่นอนนะนี่6 โมงกว่าแล้วนะ แกยังก่อไฟอยู่อีกนะ ขยันเดินนะ เดี๋ยว ว่าจะถามแกหน่อยครับว่าแกเลิกตอนไหนนะ นี่เดี๋ยวได้ก่อสักกองนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะผมว่านะ นี่เล่นไฟนะ นี่ยอมรับเลยครับทีมงานนี่ ของแท้ แกทำให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ก่อนหน้านี้แกบอกว่าจะขุดแล้วฝังนะแต่ทำไปทำมาแกเผานะ ถ้าเกิดเผาไม่หมดก็น่าจะขุดฝังแน่นอนนะ นี่ไม่อยากเข้าไปใกล้นะ รถแกเดินอยู่ตลอดนะ ไม่อยากรบกวนการทำงานของแกนะ นี่เพิ่งกลับมาจากหาดใหญ่ด้วยนะไม่มีเวลาวันนี้ พารถยนต์ไป ซ่อมนะ ไม่ใช่ไปซ่อมว่าไปเปลี่ยนหน้าครับเป็นหน้าตัวสูงนะ นี่เรามาอยู่เป็นเพื่อนแกสักประเดี๋ยวนะ นี่ควันขโมงเลยนะ ยืนห่างๆแกหน่อยนะ ไม่อยากไปรบกวนแกนะ เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้นี่เกือบเต็มร้อยแล้วนะ นี่เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ก็น่าจะยกล่องนะ นี่ ของแท้นี่ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นบริษัทของ อันวา ไม่รู้รู้สึกว่าอันวาไม่รู้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถามแกแล้วนะเมื่อวานซืนลืมซะแล้ววันนี้ ไม่มั่นใจด้วยนะว่าเป็นบริษัทของอะไรนะ เปิดไฟแล้วนะ นี่ สงสัยว่าจะดูไม่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวหามุมดีๆนะ นี่อยู่เป็นเพื่อนแกก่อนนะ นี่กว่าแกจะกลับถึงบ้านก็ขับรถประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงได้นะ นี่แกมาทำถึงหนองจิกเลยนะ นี่ ขับนิ่มนะแกไม่ใช่ว่านะ เราต้องถอยนะ ไม่อยากรบกวนแกนะ นี่แทบจะไม่เห็นบุ้งกีเลยนะ นี่แกก่อไว้แล้วนะ นี่ไม่นานก็น่าจะติดแล้วนะ นี่พลังสี่สูบก็แรงนะนี่ไม่ใช่ว่านะ นิ่มครับแกขับ นี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงบุ้งกีเลยนะ นี่ถอยก่อนนะ นี่ต้องอยู่ฝั่งนี้นะถึงจะเห็นนะ นี่ฟันขโมงเลยนะ นี่น่าจะได้โอนะนี่ป่านนี้แล้วแกยังไม่เลิกอีกนะ นี่หรือไม่ก็แกทำให้งานเสร็จไว้นะ นี่ นี่เล่นควันนะ นี่ น่าจะไม่นานแล้วนะ จะได้ยกล่องแล้วนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูฝีมือแกดีกว่านะเดี๋ยวให้เสร็จจากนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดไปอยู่ หน้ารถจะไม่เห็นนะ นี่ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ จะได้เห็นการทำงานด้วยนะ นี่ยุงแทบไม่มีเลยนะนี่เจอควันแบบนี้เข้าไปนะนี่ เมื่อวานซืน2 ทุ่มกว่านะที่แกทำนะ นี่ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณหลายทุ่ม ดูจากสถานการณ์แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ นี่ นานๆทีครับมีโอกาสได้ถ่ายตอนกลางคืนนะ นี่ก็มืดแล้วนะ6 โมงแล้วนะ นี่มืดหมดแล้วนะฝั่งนี้ นี่ส่วนนี่เลยครับรุ่น10ยังทำอยู่อีกนะโอ้สุดยอด นี่ พี่เนมจัดให้นะ นี่ ตอนกลางคืนส่วนน้อยนะรถแมคโครจะทำงานนะ นี่ครับ นี่ ไม่หยุดนะ ทำพักเดียวนะ นี่เสริมแผ่นเหล็กด้วยนะ นี่3 เส้นนะ นี่ทั้งตีทั้งเผาให้เรียบร้อยนะ นี่บริการ ดีพอสมควรอยู่นะครับนี่ นี่ควันตลบอบอวนเลยนะ นี่ ฝั่งนู้นเตียนหมดแล้วนะแกทำสะอาดหมดแล้วนะ นี่ที่ผมเดินไปดูนะ นี่เหลือแต่ แถวนี้นะ นี่ บริการประทับใจครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เกือบจะทุ่มแล้วนะครับนี่ ยังทำอยู่เลยนะครับ นี่ เฒ่าแก่รักเลยนะครับนี่ทำงาน นอกเวลาแบบนี้นะ ถ่ายตอนกลางคืนบ้างนะครับนี่ ไม่เคยมีคลิปเลยครับตอนกลางคืนมีอยู่คลิปเดียวนะครับของเจ้า Next Gen นะ กล้องไม่โฟกัสเฉยครับ นี่ มาอยู่เป็นเพื่อนแกนะครับ นี่ ไม่เป็นไรนะครับแถวนี้นะ นี่ นี่ต้องถอยหน่อยนะ อ๋อนี่แกจะเอาให้เข้ากับกองนี้นะครับนี่ ต้องถอยให้แกแล้วนะเดี๋ยวแกต้องเดินมาฝั่งนี้แน่นอนนะว่าแล้วนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะนี่อยู่เป็นเพื่อนแกด้วยนะ ต้องถอยให้หน่อย นี่เดินใส่อย่างเดียวเลยนะครับแกนะครับนี่ อีกไม่นานนะ น่าจะได้ยกล่องแล้วนะครับนี่ ก็เล่นป่านี้ยังไม่เลิกอีกนะ นี่เมื่อวานซืนรู้สึกว่าเห็นแก ลอกอยู่ข้างทางด้วยนะ ทางไปนาประดู่ไม่รู้ว่าของแกไหมน่าจะของแกนะผมว่านะ คันนี้เลยนะยังใหม่อยู่อีกนะ น่าจะใช่แหละ ว่าจะขอเข้าไปถ่ายแล้วนะถนนมันมี2เลนนะ ที่จอดรถก็เลยลำบากนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะนี่ ต้องถอยนะ นี่ดูตูดไปก่อนนะ นี่แกมารวมให้เป็นกองเดียวเลยนะ น่าจะกลับแล้วนะ นี่เดินตามไปก่อนนะ ก่อนจะจากลาวันนี้นะฝาก Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง ชั่วโมงบินแดนสยามนะ ขอบคุณครับ นี่กลับแล้วนะนี่ เดี๋ยวถ่ายต่ออีกสักนิดนะ นี่เดินไปส่งแกหน่อยนะ นี่วันนี้เกือบ2 ทุ่มนะนี่ที่แกทำอยู่นะ